ครับไอ้คือแต้มไอ้คือแต้มมันคือตังนะครับวันนี้เราจะมาสอนไวโอลินเริ่มต้นนะกันนะครับนี่ครับ ผมอาตังครับ วันนี้จะมาสอนไวโอลินเริ่มต้นนะครับ นี่นะครับ ที่ใส่ที่รอง คอนะครับ นี่คือที่ทำไวโอลินให้มีเสียงนะครับ ต้องใช้น้ำยาก่อน อันนี้อย่าเพิ่งใช้นะคือด้านใหม่ อันนี้อันใหม่ อันนี้อันเก่า เหมือนฮันนี่ไหม ทำให้มันขาวขึ้นแล้วก็ทำให้มันมีเสียงดีขึ้น เสร็จแล้วครับ ครับไวโอลิน เวลาเราจับจับอย่างนี้นะครับ ไว้จับไว้อย่างนี้ แล้วก็ไวโอลินเราก็เอาใส่คอก่อน แล้วก็อะไรอย่างนี้ แล้วก็บางทีเราอาตังทำได้ดู ทำให้เป็นแบบเสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่ เราจะมาลองเล่นคอร์ดเริ่มต้นดูนะครับ คอร์ดที่หนึ่ง คอร์ดที่สอง คอร์ดที่สาม คอร์ดที่สี่ ไวโอลินเริ่มต้นสำหรับเด็กจบแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ ขอให้กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ กดรูปกระดิ่งใน YouTube ตรงนั้นนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ